สวัสดีกันในวันเปิดงานครับผม คลิปนี้จะมาทดสอบความแรงของปั๊ม คลิปนี้จะมาไขข้อสงสัยให้ด้วยว่าควรรดน้ำต้นไม้ช่วงไหน รดบ่อยแค่ไหน ใช้ปั๊มแรงเท่าไหร่ ท่อเมนเท่าไหร่ ท่อ PE กี่มิล ปีกผีเสื้อแบบไหน และที่สำคัญปั๊มน้ำเนี่ยมันประหยัดน้ำมันแค่ไหนที่ผมใช้อยู่นะ เป็นกิจกรรมในรอบ 3 วันของการรดน้ำต้นไม้ในช่วงหน้าแล้งด้วยครับ ก่อนอื่นเลยผมจะทดสอบด้วยน้ำมันครึ่งลิตรนะครับ น้ำมันครึ่งลิตร เป็นน้ำมันเบนซิน เป็นเครื่อง4จังหวะนะครับ เติมลงไปแล้วก็เปิดสวิตช์ on จากนั้นก็ดันโช้คมาทางด้านซ้ายมือให้สุดเลย เปิดคันเร่ง แล้วก็ติดเครื่องติดง่ายมากครับ ทีเดียวติดเลย ขนาดพักไว้ตั้ง 3-4 วันนะ เริ่มสตาร์ทปั๊มตั้งแต่เวลา 8 โมงตรงนะครับ คือน้ำในสวนเนี่ยจะดูดจากสระบ่อนี้นะครับสระลูกนี้ ผ่านขึ้นเนิน 45 องศานู่นเลยครับ ขึ้นมาเนินบนตรงนี้เป็นสวนลำไยนะครับ ยังไม่พอครับ อ้อมไปทางฝั่งเนินเขาอีก คือดันขึ้นเนิน 45 องศา อันนี้ไม่ใช่พื้นที่ราบนะครับ ดันขึ้นเนิน 45 องศา แล้วก็อ้อมมาโค้งตรงเนินเขาอีกทีหนึ่ง ระยะทางกว่า 200 เมตรครับ เราไปเปิดดูปลายท่อกัน โอ้โห น้ำแรงมากครับ อันนี้แตะคันเร่งแค่ครึ่งเดียวนะครับ ทดสอบน้ำมันครึ่งลิตรว่าจะสูบน้ำได้ถึงชั่วโมงไหม อันที่จริงผมก็ใช้ประมาณนี้แหละ สูบ 3 วันทีนะครับ ทีละครึ่งลิตร เดินเมนด้วยท่อเมน 2 นิ้วนะครับ อันที่จริงตามสเปคของปั๊มเนี่ยเป็นเครื่องสูบน้ำ 3 นิ้ว 8.5 แรงม้านะครับ สเปคของเขาที่บอกไว้ก็คือสามารถดูดลึกได้ 18 เมตรครับ แต่ในสระผมเนี่ย น่าจะ 3-4 เมตรนี่แหละ ส่งสูงได้ 30 เมตร ส่งไกลได้ 1,000 เมตร พื้นที่ที่ผมสูบมาให้ดูเนี่ยขึ้นเนิน 15 องศาก็ประมาณ 200 เมตรขึ้นนะครับ เคยทดสอบ ส่งขึ้นแท้ง 2,000 ลิตรนะครับตัวนี้ แล้วก็เคยทดสอบตั้งเสาไม้ไผ่ไว้ ถ้าใครเป็น FC ที่ติดตามกันมานานตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มใส่น้ำมันเครื่อง แล้วก็ทดสอบมาหลายคลิปแล้วนะครับ ปั๊มตัวนี้ ก็ยังอยู่ทนนะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดเลย แล้วคำถามที่ว่าควรรดน้ำต้นไม้ช่วงไหน อันที่จริงเนี่ยเราควรรดช่วงสายๆนะครับ ประมาณ 2-3 โมงเช้านี่แหละช่วงที่ผมรดน้ำแล้วก็ ถ้าใครไม่สะดวกช่วงนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ปากใบพืชเปิดเพื่อเตรียมการในการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือกระบวนการสร้างอาหารนั่นเอง ถ้าแดดร้อนจัดเนี่ยปากใบพืชก็จะหรี่ลงนะครับ อันนั้นการรดน้ำก็จะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ แต่หรือถ้าใครกลัวว่า น้ำมันจะค้างท่อเกิดความร้อนนะครับ ก็ให้รดช่วง 4-5 โมงเย็นก็ได้ ที่ผมรดเนี่ยก็ 3 วันครั้งหนึ่งโดยใช้น้ำมันครึ่งลิตร ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มขนาด 8.5 แรงม้านะครับ อย่างที่บอกไปเป็นปั๊มขนาด 3 นิ้ว ผมทดเป็น 2 นิ้ว เพราะว่าผมใช้ท่อเมน 2 นิ้ว ท่อ PE ที่ผมใช้เนี่ยเป็น PE ขนาด 20 มิลนะครับ บวกกับปีกผีเสื้อตัวใหญ่ กระจายตัวดีมากรัศมี 1 เมตรกว่า ปีกผีเสื้อชุดนี้บนเนินที่สูบวันนี้นะครับ 200 ตัว 200 จุด เปิดครั้งเดียวเลย จบครับ อัตราเร่งแค่ครึ่งเดียว เดี๋ยวรอให้เครื่องยนต์ดับ ก็จะมาสรุปว่ามันจะประหยัดน้ำมันจริงไหม จะกินเวลาเท่าไหร่ แล้วทั่วสวนหรือยัง อันที่จริงเนี่ย200 จุดเต็มแล้วนะครับ ผมรอให้ปั๊มดับน้ำมันหมดเลย เพื่อจะจับเวลาดู โอเคครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ก็ดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เริ่มสตาร์ท 8 โมงเช้า เครื่องยนต์ดับน้ำมันหมด ด้วยน้ำมันครึ่งลิตรที่เติมไว้นะครับ 9 โมง 15 นาที 9 นาฬิกา 15 นาทีนะครับ กินเวลาไป 1 ชั่วโมงกว่าๆ 1 ชั่วโมงเศษๆครับ ก็โอเค ถือว่าประหยัดน้ำมันทุก 3 วัน ผมจะลดแค่นี้เองนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะ พอหน้าฝนไม่ต้องทำอะไร ยกปั๊มเก็บครับ ก็ถือว่าแรงตามที่สเปคบอกไว้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึง 2,500 บาท ก่อนทำคลิปนี้ผมไป search ดูก็ราคาประมาณ 2,000 เศษๆไม่ถึง 2,500 นะครับ อันนี้ยังไม่รวมส่งนะ แล้วเขาจะมีแถมสายยาง 5 เมตรด้วย ตอนที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยยังไม่แถมเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีแถมสายส่งน้ำพญานาคอีก 5 เมตร โอ้โห โคตรคุ้มเลยนะครับ ก็ถือว่านำมาอัปเดตให้ชมครับกับระบบน้ำในสวนที่มีคนสงสัยเข้ามาว่าผมใช้ปั๊มแบบไหน ใช้ปั๊มราคาประหยัดครับ แต่ที่ผมเคยใช้ปั๊มแบบนี้ก็ 5 ปีเหมือนกันนะ 5-6 ปีเหมือนกันนะครับ ตัวเก่าเนี่ยถ้าน้ำไม่ท่วมก็ได้ 6 ปีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาไม่กี่เดือนนี่แหละ ก็ทดสอบหลายจุด ทดสอบหลายอย่างครับ ทดสอบทั้งส่งขึ้นเนินสูง ส่งขึ้นแท้ง เอาเสาไม้ไผ่ตั้งแล้วต่อท่อ PVC 2 เส้น ก็เคยทำเป็นคลิปออกมาให้ชมนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเกินราคาสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้ ก็สามารถเข้าไปชมเข้าไปอ่านรายละเอียดสเปคราคาได้ตามนั้นเลย ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ